สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมออกนอกสถานที่ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะรีวิวเนาะ ผมว่าทุกคนเบื่อเบื่อคืออะไร ผมยังเบื่อเลย รีวิวแต่รถเขาใช้คำว่าอะไรนะ เอาเป็นว่ารถวัยรุ่นนะครับ แต่วัยรุ่นตอนปลาย วันนี้ผมมารีวิวรถ ตามใจผมบ้าง โอเคไหมครับ จริง ๆ อย่างที่ผมเคย บอกว่าผมจะทำ playlist หนึ่งนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าลุงฝึกปั้น ผมอยากตามหาความฝันเนาะ รถหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอยากได้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็คือ Civic Coupe ที่เป็นตัว EK นะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยคนขับ Civic Coupe มาหาผมเนี่ยโคตรหล่อ ตอนเด็กๆผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็น Civic EK หรือ EK9 หรือ EK4 ไม่รู้จริงๆ ทุกวันนี้ก็ยังรู้ไม่ลึกนะครับ จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังกลับไปตามความฝัน แต่วันนี้จะพามาเจอเด็กๆนะครับ เขาเรียกว่าเด็กที่เขารู้มากกว่าผมแล้วกันในเรื่องของ Civic Coupe นะครับผมว่าทุกคนน่ะได้ตามความฝันในรถของแต่ละรุ่นอยู่แล้ว อันนี้เป็นรุ่นแรกที่ผมอยากได้ วันนี้ผมมากับ KP Home Car เดี๋ยวให้น้องๆ2คนมาอธิบายเลยดีกว่าว่า Civic Coupe 2 คันนี้นะครับ ดียังไง แต่งอะไรมาบ้าง สอนพี่บ้าง โอเค ไปดูกัน ต้องออกตัวผมกำลังซื้อครับ ซื้อมาแล้วกำลังปั้นอยู่ อันนี้เป็นรุ่นน้องนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหลังครับ
ชื่อหลังใช่ไหมครับ
ครับผม
อีกคนนึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเอกครับชื่อเอก
ชื่อเอกใช่ไหมครับ โอเค งั้นพี่ขอถามทั้งสองคนนะยืนตรงนี้ก่อนก็ได้โอเค อันนี้หลังเป็นของสีเหลืองถูกไหม
ใช่ครับ
เอกเป็น
ของคันนี้สีน้ำเงินครับ
โอเค งั้นพี่ถามอย่างหนึ่งทั้งสองตัวเป็นรถรุ่นไหนปีอะไร
ส่วนของผมเนี่ยคันนี้มันเป็น1996ครับแล้วแปลงหน้ามาหมดเลยเป็นตัว99
อ๋อไปตัว 99
แล้วก็เครื่องผมเอาไว้ขับแบบว่าสบายๆครับ B20 เกียร์ธรรมดาเน้นสะอาดแอร์เย็น
แต่งสไตล์ไหนแต่งสไตล์ไหน
ผมแต่งแบบชอบแบบสะอาดสะอาดนะครับก็มีอะไรผมก็ยัดใส่เข้าไปหมดที่คิดว่าสวย
ได้ข่าวว่าเป็นรถปิดท้ายแก๊ง
<laughs> ปิดท้ายครับมีกล้องครับที่หน้ารถ
อ๋อโอเค
มีกล้องครับผมก็คอยถ่ายคลิปเฉยๆครับประมาณนั้น
โอเค โอเคอ่ะรถน้องหลังครับ
ของผมเป็นรถปี 99 ครับผมก็แต่งสไตล์ซิ่งซิ่งนิดนึงครับผมแนวมาแนว
9 แต่ง
Spoon ครับ
แนว Spoon
อ่าใช่ครับมาแนว Spoon
อันนี้เป็นเหลือง Spoon
เรื่อง Spoon ครับ
รถเป็นปีอะไรนะครับ
รถเป็นปี 99 ครับ
99แสดงว่าหน้าเล็บแล้ว
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ตัวนั้นยังไม่ได้หน้าเล็บแต่แปลงเป็นหน้าเล็บ
แต่แปลงเป็นอาเล็บครับผม
อ๋อ
ครับ
สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าหน้าเล็บไม่เล็บนะครับ Google ดีกว่าเพราะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันจริงๆ ปี 99 กับปี 2000 ป่ะมันจะเปลี่ยนแปลงเครื่องกับตัวหน้าใหม่ถูกไหม
ใช่ครับ
มาดูทีละคันดีกว่านะครับโอเคต้องถามก่อนคันนี้ถือครองมานานยัง
อ่า สักพักหนึ่งครับช่วงโควิดพอดี
ช่วงโควิดอ๋อนี่แซงเพิ่งมาเลย
ใช่ เพิ่งมาเลยครับก็ว่างจัดครับผมก็เลย
ช้อปปิ้ง
ไม่มีอะไรจะทำเล่นก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เอามาช่วงโควิดพอดีครับ
เสียตังค์เลย
เสียตังค์พอดีครับ
ตอนมาเป็นสีอะไรครับ
ตอนมาก็สีเหลืองนะครับแต่ว่าสภาพไม่ไหวมากครับแย่มากครับผมไม่ไหวมาก
น้องบอกนี่คือนี่ยังไม่เต็มนะครับเดี๋ยวจะมีฉบับเต็มแนะนำนิดนึงอ่ะงั้น
ครับผม
รอบนอกแต่งอะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นรอบนอกเนี่ยรอบนอกก็จะมีแม็ก Spoon นะครับ
แม็ก Spoon ตัวนี้แม็ก Spoon ใช่ไหมครับ
แม็ก Spoon ครับขอบ15ครับผมออฟ35นะครับ
เบ รก Spoon ด้วย
เบรก Spoon ครับตรงนี้นะครับปั๊ม
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ก็ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ30,000กว่าครับของมือสองครับผม
หาได้ไหม หาได้ไหม
ก็แล้วแต่สภาพครับแล้วแต่สภาพ
ที่ถามเปล่าครับผมก็อยากหารถผมเองเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
ผมยังไม่รู้เลยผมจะแต่งอะไรผมถามพี่หลายคนเขาบอกแต่งสไตล์ไหน <laughs> ผมก็ไม่รู้
ครับ
โอเคอ่ะ
ส่วนยางก็เบิกใหม่ครับตรงนี้ใช่ครับ
ยางเบิกใหม่
R1R ครับผมนะครับ
โอเคงั้นดูห้องเครื่องก่อนดีกว่า
ได้ครับ
เขาบอกว่ารถยังไม่ถูกใจเขาขอเครื่องก่อนโอ้โหเครื่องเต็มใช่ไหมครับ
เป็น B18 ครับผม
อันนี้น้องสีภายในคือภายในเป็นสีดำถูกปะ
ไม่ใช่ครับคือตอนเนี้ยห้องเครื่องผมยังไม่เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปทำห้องสีห้องเครื่องให้เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกครับสีเหลืองใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวไปทำใหม่ บอกตัวเครื่องครับตัวเครื่องเป็นอะไร
ตัวเครื่องเป็น B18 ท่อนล่าง20ครับ
B18 ท่อนล่าง20
ครับผม
โอเค อธิบายช้าๆบางทีอธิบายคนแก่อย่างพี่นิดนึงคำว่า B18 ท่อนล่าง20คือ
ก็หมายถึงว่าครึ่งบนมันเป็นเครื่อง B18 ท่อนล่างมันของ20มาประกบกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
มาประกบกันเพื่ออะไรครับ
ก็ให้มัน ข้าม step เหมือนแบบ crossbreed ให้มันแบบข้ามให้มันแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆจริงๆเดี๋ยว จะพาไปเจาะลึกอีกทีนะครับจริงๆมันก็คือเครื่อง B18C
จาก B18C ครับ
ถูกแล้วก็เพื่อการนี่ขยาย CC เยอะๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องการขยาย ก็เลยขยายช่วงล่างเอาของ B20 มา
ใช่ครับ ครับผม
ชุดแต่งอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นไอยางแท่นเครื่องยึดตัวเครื่องอะครับผม
เป็นของ
ไอเนี่ยครับพาสปอร์ต
ฮาสปอร์ต
ใช่ครับพาสปอร์ต
แล้วมีอะไรครับ
ไอพวกนี้ก็จะมีพวกคอยดีนะครับผมตัวนี้มีหัวฉีดตัวไอ้นี้ก็หัวฉีด
คอยดี
ซูบารุอะครับผม
สีซูบารุ
ครับ
โอเค
ครับผมซีเปลี่ยน regulate ใหม่ตรงนี้นะครับนะฮะ แล้วก็กองเปลือย
กองเปลือย กองเขาเรียกกองกุหลามใช่ป่ะ
น้องงูหลามครับ
โอเคหม้อน้ำเปลี่ยนถูกไหม
หม้อน้ำใช่ครับ
หม้อน้ำเป็นอะไรครับเนี่ย
หม้อน้ำมันเป็นของ ของยุ่นเนี่ยแหละครับผมฮาร์ดสปอร์ตเนี่ยครับฮาร์ดพาวเวอร์อะไรเนี่ยฮะ
ของยุ่น โอเค นี่ตัวรุ่นของมันมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องมันเป็นเครื่อง B
คืออยากจะบอกว่าคือนี่ยังเดิมเดิมเดิมเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดิมเลย
ใช่ครับเดิมเดิมเลย
แรงม้าครับเป็นไงครับ
แรงม้าตอนนี้ก็ได้ประมาณ218แรงม้าครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องไป เปลี่ยนชุด ID หมดครับผมท่อไอ header ข้ออ่อนใหม่ทุกอย่างเดินใหม่ครับแล้วก็จะทำให้รีดให้แรงม้ามันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับผม
218 แรงม้าสำหรับ body ขนาดนี้
อันนี้คือ จูนครั้งแรกครับตรงนี้ครับ
งบครับทำไปเท่าไหร่แล้วครับคันนี้
เฉพาะเอา
ต้องหลบภรรยาหรือไม่มีใช่ไหมพูดได้ใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่ครับไม่มีครับไม่มีครับพี่ก็คือ เฉพาะเครื่องกับ ใส่ของเข้าไปของซิ่งเข้าไปก็ไปอยู่ประมาณ น่าจะเกือบ200,000ได้ครับ
เกือบ 200,000 เฉพาะเครื่องนะครับ
ครับเฉพาะ
มากกว่าตัวรถตอนซื้อมาแล้วล่ะ
ออกมากกว่า body อยู่แล้วครับพี่มากกว่า
<laughs> มากกว่านี้
body อยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวโอเคไปดูข้างในดีกว่าครับไป ตามรถก่อนนะครับร้อน โอ้โห ตามสไตล์รถแต่งนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
ลองเลี้ยงรอบลิงไว้หน่อยครับผมเพราะว่า
รอบ เลี้ยงรอบไปหน่อย
ใช่เพราะว่าสตาร์ทเครื่องใหม่ๆมันเดี๋ยวมันจะดับ ครับ
โอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นบอกนะครับของแต่งมีอะไรบ้าง
ของแต่งครับผมก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย Spoon นะครับ
โอ้น้องชอบ Spoon มากเลยครับเนี่ย
ใช่ครับผมมาแนว Spoon ครับก็เป็น Spoon นะครับคอแต่ง Spoon นะครับ ตัวนี้ ไม่เป็น
ไทปา
Type R ครับนะครับแล้วก็ผมติดดินเกตตัวนี้ไว้ของ
ดินเกต
Defi นะครับ นะฮะหัวเกียร์เป็นของอเล็กนะครับอเล็กก็คือเป็นคือทำให้ Spoon อะไรเงี้ยครับผมนะครับ
เกียร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัว
เกียร์
อันนี้ทำวิทยุ
เป็นอเล็กนะครับส่วนวิทยุเนี่ยคือเป็นวิทยุเดิมไอตัวกรอบเป็นวิทยุกรอบเดิมอยู่เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น3ปุ่มนะครับของ
สองปุ่มไทป์อา
อีคนาเป็นปี99ครับแต่ว่านวมชุดนวมหมดทุกอย่างนี่คือเป็นผมเปลี่ยนเป็นนวมดำหมดแล้วนะครับของ
เมื่อก่อนเป็นนวมอะไรครับ
นวมเทาครับรถติดรถมา
อ๋อเป็นนวมเทาไปเปลี่ยนเป็นนวมดำแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยผมว่าสภาพสวยมากเลยนะครับ ใช่ไหม
ก็เรียบๆครับผมชอบแนวเรียบๆบอกเป็นเล็กคาโล
แล้วเบาะครับ
SR3 ครับ
SR3
ครับ
โอเคแล้วข้างหลังอ่ะ
ข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้เอาไปหุ้มผ้าคันทาร่ามาครับ
เฮ้ยผมว่าสวยแล้วเนี่ย
ครับผมก็ชอบเป็นแนวโทนดำๆหน่อยครับ
ผม เฮ้ยผมได้แล้วเดี๋ยวผมไปหุ้มแบบนี้ดีกว่าผมว่าสวยดีเนาะแล้วแต่คนชอบเนาะจริงๆ
ครับแล้วแต่คนชอบ
จริงๆรถผมบอกงี้นะครับ
ใช่ครับสไตล์ใครสไตล์มันครับชอบ
รถไม่มีใครถูกผิด
ถูกต้องครับผม
อยู่ที่เงินเรา
ใช่ไหวตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับ
ใช่ไหม
ใช้ความชอบครับเท่านั้นชอบใครสวยใครสวยมันครับ
แล้วถ้าน้องว่ารถคันนี้น้องแต่งสไตล์ไหน
ผมอะครับผมชอบแนวยุ่นครับ
แนวยุ่นใช่ไหม
ชอบแนวยุ่นเลยครับ
แต่พี่ว่าสวยดีนะครับ
แนวยุ่นออกซิ่งซิ่งนิดนึงครับแต่ว่าไม่ได้แบบซิ่งมากแบบโอ้โหรู้สึกใส่
ซิ่งซิ่งดี
roll bar หรืออะไรเงี้ยครับผมเอาแบบว่าใช้งานได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับขับสนุกสนุกครับ
โอเคงั้นไปดูคันอีกคันหนึ่งกันเลยดีกว่าไป มาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้อะไรครับ
คันนี้เป็นปี 99 ครับ อันนี้เป็นปี 99 พอดีวันนี้เพื่อนเขาไม่อยู่ จอดรถทิ้งไว้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
คันนี้ไฟเป็นไฟเดิมไหมครับ
ไฟนี่เป็นไฟเดโป้ครับ อันนี้เป็นไฟเทียบครับอันนี้ไฟเทียบจะขาวหน่อย
ไฟเทียบ ขาวหน่อยใหม่หน่อย
นิดนึง ใช่ครับ
คันนี้แต่งสไตล์ไหนครับ
อันนี้จะแต่งแบบสไตล์ Type R ครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆ EK9 แต่ว่ามันเป็นตัว 2 ประตูแค่นั้นเอง
สองประตู
ใช่
แม็กเป็นแม็กอะไรเนี่ย
แม็กนี่เป็นโวล์คครับพี่
โวกใช่ไหม
เป็นโวล์คที่ 37
รุ่นยอดนิยมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลย ใครๆก็ใส่รุ่นนี้
โอเค
ปกติเลย
แล้วมาดูเบาะดีกว่า ข้างในเขา ข้างในคันนี้ก็เดิมเหมือนกัน
คันนี้ก็เดิมๆครับพี่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแล้ว
เกียร์ธรรมดา
เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง B20
เครื่องนี้ B20 เกียร์ธรรมดา
ใช่ครับ อันนี้เป็นเบาะ SR3 แท้ แล้วก็ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ Type R
ไทอาร์
พวงมาลัย K9 อันนี้ก็แบบเดิมๆครับ
แต่ผมว่า
ขับแบบว่าแรงๆนิดนึง
เดิมๆแบบนี้สวยนะ
ใช่ครับ
โอเค ดูเครื่องดีกว่าดูเครื่อง อันนี้คือเครื่อง B20 ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่เครื่องเดิมๆเลย
ใช่ B20 โช้ค HKS
โช้ค HKS ดูจากสีนะ
ใช่ ใช่ อันนี้เน้นซิ่งอย่างเดียวครับ ไม่เน้นสวยอะไร
เน้นซิ่ง
ใช่ครับ เน้นซิ่งอย่างเดียว
แรงม้าประมาณเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้น่าจะมีประมาณสัก160กว่า เพราะว่ามันเป็นใส่เกียร์ธรรมดามา แล้วก็เปลี่ยนพวกเป็นแท่นเกียร์เป็น Type R มาใช่ครับ
Type R มา ผมว่าที่นี่มีเยอะดีนะครับหลากสไตล์เลยเดี๋ยวไปลองขับของน้องหลังดีกว่าว่าอยากรู้ว่าน้องหลังทำไป200,000เนี่ยเป็นยังไง
โอเค
โอเคครับมาดูคันน้องเอกนะครับ คันน้องเอกภายนอกมีอะไรบ้างครับ
ภายนอกก็ เดิมๆนะพี่แค่เปลี่ยนจาก
เดิม
96 เป็น 99 แค่นั้นเอง ก็เปลี่ยนซุ้มใหม่
ๆอ๋อ
เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ เปลี่ยนกระจังใหม่ เปลี่ยนกระชนใหม่
โอเค
เติมลิ้นใหม่หมด
ถ้าที่ผมจำได้ใช่ไหมพี่จำได้ว่าถ้าเป็นหน้าก่อน99ก่อนหน้าเล็บอ่ะตรงนี้จะมีคิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ปะแล้วไฟเดียวกันปะ
ไฟคนละไฟครับ อันนี้เป็นไฟ 99 แล้วครับ
ไฟ99กับไฟ9ก่อน99มันต่างกันไงอ่ะ
ก็ไฟตรงนี้มันจะใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็จะไม่มีตรงบั้งตรงนี้แค่นั้นเอง มันจะมองง่ายครับ
อ๋อ
ตัวฝาเปลี่ยนเป็นคาร์บอนมา
เปลี่ยนคาร์บอนตัวนี้ฝาคาร์บอนเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับเป็นฝาคาร์บอนใช่ครับเป็นคาร์บอน้ทำสีมา
คาร์บอนทำสีเหรอ โอ ใช้ได้เลยแต่ไฟนี้เป็นไฟ EK ใช่ไหมข้างในดำ
ใช่ครับ เป็นไฟแท้ครับ สแตนลีย์ครับ มันจะมีปั๊มอยู่
อ๋อเนี่ยปั๊มเซลลี่
เป็นไฟแท้แต่ลงดำมาแค่นั้นเอง
โอเคไปดูข้างหลังก่อนดีกว่าข้างหลังเป็นไง ต้องออกตัวก่อนนะครับ พอดีรถเนี่ยมันเลี้ยวมากคือเราไม่ได้ล้างทั้งคู่นะครับ น้องก็ไม่ได้ใช้นะฮะดังนั้นไฟท้ายเป็นไรครับ
ตัวท้ายของอันเดิมเนี่ยผมยกออก เพราะว่ามันค่อนข้างเก่าก็ด้วยสภาพตามปีมันอ่ะ มันเก่ามากก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นสเปคอเมริกา แต่ว่าเป็นของเทียบนะครับ
อ๋อของเทียบ
อันนี้เป็นของเทียบ
ของอเมริกาจะมีล็อตตรงนี้
ใช่ครับต้องมีล็อตตรงนี้
นะ
จะสังเกตง่ายหน่อย
เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
ต้องบอกว่ามันเลียวมากนะทั้งสองคันยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้ไฟเดิมป่ะครับ
นี่ไฟ
ของหลังไฟเดิมไหมไฟเดิมเหมือนกัน
ไฟเดิมเหมือนกันครับไฟเดิมแต่ว่าเป็น
อ๋อแต่ไม่ได้เปลี่ยนเฟกอเมริกา
ไม่ได้เป็นไม่กล้าแต่ว่าเป็นสแตนลีย์ของเดิมเนี่ยครับตัวเดิมเนี่ยแหละครับ
วิธีดูง่ายๆครับนี่ ดูฝั่งนี้นะจะเห็นเลย นะครับโอเคส่วนไฟธรรมดาตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ จริงๆทุกคนก็อยากได้อเมริกานะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันหาโคตรยาก ต้องของเทียบอย่างเดียวไปดูรถข้างในรถอะไรนะแอร์เย็นเพลงเพราะ
เย็นเองวะ
ไปดูข้างในครับมาดูภายในนะครับคันนี้ภายในเป็นไงบ้าง
ภายในก็เดิมๆพี่ไม่เปลี่ยนเป็นออโต้มาของ EK4 พี่
อ๋อไม่ EK
อันนี้หน้ากากมันไทป์ R EK4
ใช้ IK4
แค่ใส่ฟอนต์เข้าไปไพโอเนียเข้าไป
โอ้คันนี้ทำเดิมจริงนะครับ
ชม ใช่พวงมาลัยจะเป็นของ EK9 พี่
ผมว่าอันนี้คือพลายเดิมของ EK9 ที่เป็นโมโม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นโมโม่แล้วตายเป็นตายเฮดแดงอันนี้อยู่ไม่ถึงหมื่นนะพี่ประมาณ
โอ้อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
9,000 8-9,000 ครับ
แล้ว feeling กับเทียบกับพวกพวงมาลัยซิ่งเป็นไง
แล้วแต่ชอบพี่ผมแบบชอบแบบย้อนยุคหน่อยนิดนึง
ชอบย้อนยุคข้างๆก็จะเป็นแผงของ EK9 ถูกไหม
คือไม่อยากจะซิ่งเยอะ ข้างล่าง ใช่ครับข้างๆเป็นแผง K9 ครับ สองข้าง
Type R สองข้าง
แล้วภายในเป็นสีดำตรงข้างพวกนี้ผมใช้ สีสเปคของ Honda สีพ่นภายในครับพ่นใหม่ทั้งคันเลย
โอ้พ่นใหม่เลย
ทั้งแบ็คกาไลท์ด้วยมันจะเป็นสีดำปกติมันจะเป็นสีออกขาวๆครีมๆครับอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
รถสวยนะครับเนี่ย
ใช่
อ๋อเบาะแล้วเบาะครับ
เบาะหลังจะเป็นของ EK9 เลาะผ้าออกมาทั้งหมดนะครับ
อ๋อแล้วก็มา
แล้วผมก็เอามาใส่ในเบาะเดิม ย้ายตัวออกมาใส่เลย ย้ายจาก EK9 ใส่ลงมา
อ๋อ เกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้
เกียร์เกียวเตอร์ครับแค่ผมเปลี่ยนแผงใหม่ให้มันมีเลขหนึ่งไว้ลากเกียร์หนึ่งได้แค่นั้นเองปกติมันจะมีแค่เลขสอง
แล้วขับเป็นไงคันนี้
เพราะว่าน่าจะปกติครับอันนี้แรงม้าเดิมๆพอตามเพื่อนได้เอาไปซิ่งติดกล้องเฉยๆแรงม้าประมาณเท่าไหร่ประมาณไม่เกินไม่ข้าม150
ประมาณเท่าไหร่แรงมา ไม่ข้าม150
ใช่ครับ
ยัง
ขับแบบแอร์เย็นเพลงเพราะ
สู้คุณหลังไม่ได้คุณหลัง200 up
<laughs> อันนั้นเขาทำเต็มครับพี่
ทำเต็มใช่ไหมโอเค
อันนั้นทำเต็มอันนี้ผมขับแบบ
เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ได้ครับ
เรามาลองกันนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นผมนะผมอยากให้เห็น รถแม่งขับเป็นยังไง นะครับมาดูรถน้องหลังกันนะครับ จริงๆก็ขับได้ทุกวันนะแต่อาจจะยากหน่อย
ใช้งานได้ทุกวันใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงถนนโล่งๆกันหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวเราไปลองถนนโล่งๆกัน
เพราะอันนี้รถเยอะอันตราย
ไม่แนะนำให้มาลองนะครับจริงๆอันนี้เราแค่จะมาขับให้ดูเฉยๆนะว่าเป็นยังไง
ใช่ครับผม feeling กันเฉยๆครับ
นะครับ ควรเคารพกฎจราจรนะครับ แต่ feel การขับ C Coupe ผมว่ามันโอเคนะ EK ผมว่าซีรีส์ EK อ่ะมันเลยดังเนาะคน
ใช่ครับ
มันขับมันนะ
แต่ผมชอบคูเป้มาตั้งแต่เด็กนะ
เราเหมือนกันเนาะเมื่อก่อนใครขับคูเป้นี่หล่อมากนะหลังเนาะ
หล่อมากหล่อมาก
ตอนนี้น่าเล่นนะครับลองมาดูนะครับ ถนนโล่งๆ แค่ให้ลองดูสมรรถนะนะครับสัก3เกียร์เนาะว่าเป็นยังไง
ครับได้ครับ
เทคเปิด โห burn ทิ้งเยอะอะ <laughs> เทคเปิดครับจริงๆคนชอบ VTEC เนี่ยเสียง feeling นี้มันอะดรีนาลีนมันหลั่งนะ
หวานครับ ใช่ครับพอเทคเปิดมาโลกเปลี่ยน
มันเปลี่ยนจริงนะครับแรงดึงผมว่ามันอาจจะไม่ได้ดึงเท่าเครื่องเทอร์โบเนาะ
ใช่
แต่ผมว่า feeling คนชอบเครื่อง NA นะครับเสียงกับ feeling นี้มันได้เลย แล้วผมว่า3เกียร์ก็มาแล้วนะจริง
ใช่พี่ จริงๆถ้าถนนดีๆมันไปได้มากกว่านี้พี่
ๆนะ
ใช่
เดี๋ยวลองดูอีกครับว่าถ้ามีถนนให้ลองก็จะลองนะครับ เดี๋ยวรอดูรถผมนะครับ สู้น้องไม่ได้ <laughs> รถผมเป็นพวกชอบ รถสบายนะครับ แต่แค่อยากได้ยินเสียง VTEC เปิดนะครับ จริงๆคนเล่นรถแต่งสวยๆแรงๆมีเยอะเนาะ ในประเทศไทยของแต่งเท่าที่ผมดูเนี่ย
เยอะครับเยอะ เยอะมากครับ
ฝีมือยิ่งฝีมือคนทำรถนี่
พัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีแต่แรงขึ้นแรงขึ้นครับ
เบื้องหลังครับที่คุณเห็นว่าสวยเนี่ยเบื้องหลังเป็นแบบนี้ครับ นอนกินเขาเรียกนะกินอะไรนะ
กินข้าวลิง
กินข้าวลิงเรียบร้อยแล้วครับ1คัน โอ้โหเสียดายนะครับ มีเกียร์ไม่ไหวอ่ะแล้วก็
เยอะ
โอเค ผมว่าช่วงล่างดีนะ ตอนเมื่อกี้เรา burn ออกแล้ว พอตอนนี้เราลอง ออกแบบ ปกติผมว่าโอเคนะ
ปกติ
ช่วงล่างใช้อะไรนะครับ
แก๊ปครับ
แก๊ป
โชคแก๊ป
ผมว่าเด้งรอบเดียวอ่ะใช่ป่ะมันไม่มีบาวรอบสองอ่ะ
ใช่ใช่ครับมันไม่ ใช่ครับ
ใช้ได้เลยครับ18 20นะครับ เปลี่ยนไส้ในหมด เดี๋ยวใครสนใจก็ ให้เบอร์ท้ายคลิปนะครับ ติดต่อน้องเขาไปเองแล้วกันนะครับ น้องไม่น่าป้ายยาพี่เลยเนี่ย แต่ผมคง สไตล์ผมคงจะเครื่องเดิมๆไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ
เอาเรียบๆครับเรียบๆเรียบง่ายแอร์เย็นเพลงเพราะครับผม
เอาแอร์เย็นนะครับ
ขับสนุกพอครับนิดหน่อย
โอเค ไปเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับ โอเคครับ เมื่อกี้ได้ลองนั่ง น้องเหลือง Spoon นะครับ สไตล์ Spoon ของน้องหลังไปแล้วนะครับ แต่พอดีเวลาไม่พอยังไม่ได้นั่งลองน้ำเงินของเอกเลยงั้นอย่างนี้ฝาก2คันนี้ไว้แล้วกันจริงๆ2คันนี้น้องก็ไม่ขายนะครับ ที่เรามารีวิวเนี่ยเพราะความคันของผมเอง นะครับ ผมอยากรู้ว่าเด็กๆเขาเล่นกันยังไง ลุงแก่แล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆ อย่างนี้ ผมอยากรีวิวรถแต่งที่ผมอยากดูแล้วทุกคนอยากดูมากกว่าเนอะจริงๆมันมีรถเยอะแยะ
ใช่ครับ
สไตล์ก็ไม่เหมือนกัน
สไตล์ไม่เหมือนกันครับใช่ครับ
ถูกไหม งั้นเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรถรุ่นพี่ๆน้องๆผมนะครับที่เป็นสไตล์ที่แต่ละคนชอบดีกว่านะครับใครอยากให้ผมคอมเมนต์รถอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายต้องฝากก่อนต้องฝาก KP Home Car นิดนึงนะครับอยู่ที่ไหน
อยู่ถนนกาญจนาภิเษกครับติดอยู่กับสถานเนติบัณฑิตครับรัฐสภาครับ ปกติ เต็นท์ก็ขายรถบ้านครับรถบ้านแต่เผอิญนี่เรา
เป็นความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวคนรักรถครับก็เอารถมา ทำซิ่งกันสวยงามกันครับ
ก็คิดดูนะครับเต็นท์มีที่จอดไม่ค่อยเยอะเนี่ยมี EK Coupe จอดไป4แล้วนะครับโอเครับซื้อขายรถบ้านทุกยี่ห้อ
ครับ รับซื้อขายบ้านทุกยี่ห้อครับผม
รถแบบนี้มาก็ซื้อ
ซื้อครับ
ผมก็ซื้อนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับใครอยากขายรถทุกอย่างเนาะหรือใครมาแถว
ใช่ครับ ถนนกาญจนาภิเษกครับ
ไหนนะ โอเคติดต่อน้อง
ผมหลังได้เลยครับ
หลังกับเอครับ
หลัง กับเอกได้เลยนะครับนะที่เบอร์อะไรครับหลังให้เบอร์
เอครับเอครับ
084-444-9424 ครับ
หรือเอกครับให้เบอร์เลย
เบอร์ผมก็ 089-3999899 ครับผม
โอเค งั้นสุดท้ายนะครับต้องขอบคุณน้องสองคนนะได้พาพี่ๆมาดูรถนะครับแล้วก็สุดท้ายฝากช่อง KNOW Name ไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากให้ผมรีวิวรถอะไรนะครับ playlist ใหม่ที่ผมมารีวิวรถแต่งแบบนี้นะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครต้องการซื้อขายรถหรือ ต้องการเปลี่ยนรถเนี่ยก็ add ไลน์มาตามที่ผมขึ้นได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับ